KruJazzGameTV.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGameTV นะครับผมกับแคจู KruJazz อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้อยู่กับ Valkyrie Profile ครับ ก็ จะเป็นเกมแนว RPG นะฮะ ซึ่งผมชอบมันนะแต่ว่ามันเล่นยาก <laughs> วันนี้ผมก็จะมาเล่นมันนะเป็นตอนที่หนึ่งซึ่ง จริงๆอยากจะขอเล่น Easy ได้ไหมแต่ว่า ไม่แน่ใจยังไงดี Easy จะด่าไหมฮะ Normal แล้วกันทั้งนั้น มีเสียงพัดลมเข้านิดนึงนะอย่าว่ากันนะพอดีว่า มาแค่ที่ห้องก็อย่างนี้นะพัดลมสองตัว <laughs> ร้อนครับณโบสถ์แห่งหนึ่ง โอ้โหดูดี วิหารเลยทุกอย่าง อันนี้เล่นผ่าน emulator นะครับผม ก็ไม่ต้องตกใจนะ ไม่แน่ใจว่าเสียงเกมจะดังกว่าหรือเปล่าเพราะอัดใน 8.1 แล้ว เสียงเกมมันถูกเบาลงอัตโนมัตินะครับก็เลย ยังงงๆหน่อยนะ อ้าว อะไรอ่ะ เจ๊อันนี้คือภาพสวยสมัยก่อนนะสวยมาก ถ้าเป็นยุคนี้ก็ทำกับ RPG Maker XP ก็ได้นะฮะ
How nostalgic.
อันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับผม จริงๆเสียงญี่ปุ่นก็จะเท่ไปอีกแบบเลย Game Designer มาสกิ โนริโมโตะ โอ้โห อันนี้คือชื่อทีมงานเขานะฮะ กิโลยะฮัตซูชิบะ ฮัตซูชิบะ ฮัตซูชิ ไม่ใช่หั่นซูชินะ ฮัตซูชินะ map กราฟิก โอ้โห นี่ map กราฟิกนะ ยุคนั้นก็น่าจะเป็นการนำภาพมาแปะๆๆรวมๆกัน ตอนนั้นก็คงทำยากแล้วนะ จริงสมัยก่อนนะ โดยเกมนี้คนอาจจะเคยได้ยินชื่อ Valkyrie นะฮะ Valkyrie คืออะไรเหรอ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเหมือนกับเป็นเทพใช่ไหม เป็นเทพแห่งสงครามที่ นำพาทหารจำนวนหนึ่งนะฮะมายัง ยักษ์ดาซิลฮะ หรือว่าต้นไม้โลกใช่ไหมจำไม่ผิดนะใช่ป่ะที่เอาทหารจำนวนหนึ่งเข้าสู่สงครามแร็กนาร็อกนะฮะ วาคิรีก็เป็นผู้สรรหาทหารเหล่านั้นแล้วก็ นำมาต่อสู้นั่นเอง ซึ่งในเกมเราก็จะได้บทเป็นวาคิรีนั่นเองนะที่เราตามหาทหาร ต่อสู้นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมีรายละเอียดเยอะมาก ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องการเล่นทั้งหมดนะครับ ไม่รู้จะเล่นโอเคหรือเปล่า โอ้นี่ทำไมเป็นโอวะ ทำไมโอกระโดด I will go and I
Welcome to Valhalla.
เฟรนะครับ เทพแห่งสงครามนั่นเอง หรือเฟรย่านั่นเองในบางที่นะครับ อันนี้คือวา ฮาร่านะฮะ
You seem as if you're waiting for someone.
คือราชวังของเทพนั่นเอง
Of course. I've been waiting for you, Lenneth. I've been waiting since my sister Freya told me you were coming back.
ตัวเราชื่อเลนเน็ตนะ เลนเน้นนะเลนเน้น
Has it been that long? Are you well?
เสียงช็อตๆบ้างนะ อย่าว่ากัน เพราะเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ครับ
Yes!
ใช่ โอเค
Oh, Lord Odin is waiting for you within.
อ้าว รอโอดินรอเราอยู่นะ
Of course. We will speak later, Frey.
แล้วเรามาคุยกันใหม่นะเฟย เอาแล้วเข้าไปในวาฮาร่าแล้วนะฮะ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปในตอนแรกก็ขอโทษด้วยนะครับผมจำประวัติศาสตร์อะไรไม่ค่อยได้ แต่ผมแค่ชอบแค่นั้นเองเท่ดี สงครามแร็กนาร็อกดูดีมาก ใครเคยเล่นเกมรักนรกแร็กนาร็อกนะฮะ สมัยของค่าย A นะครับ ก็โอเคก็ คงรู้ว่าสนุกยังไง แต่นั่นก็คนละอย่างกันนะแร็กนาร็อกนั่นอีกอย่าง โอ้โห ปราสาทดูยิ่งใหญ่ สว่างไสวงดงาม อะไรอ่ะ คนลอยได้
I am here, Lord Odin, at your service.
อยู่ที่นี่แล้วท่านโอดีน มีอะไรให้รับใช้
Stand, Lenneth.
ยืนขึ้นเล่นเน็ต
You have no need to kneel before us like a dweller in Midgard.
อะไรวะ อะไรเกี่ยวกับมิกาสักอย่าง
I understand, and
เอ้าทำไมมันกระตุกวะฉันเข้าใจ เสียงแม่งเป็นซ้อนกันสองชั้นเลย อ้าวกอดอีกแยะขยันกอดกูจังนะพวกมึงเนี่ย ข่าวเขาอบอุ่นนะ
I rejoice to see you again.
เฟรย่านะครับอ๋อเมื่อ กี้คือเฟรนี่เฟรย่าผมจำผิดละ
You have been missed.
เฟรย่าเนี่ยน่าจะเป็นเทพ สงคราม
And you.
แต่เฟรนี่คืออะไรผมจำไม่ได้เฟรน่าจะเป็นน้องสาว
Lenneth Valkyrie.
นี่โอดินโอโคตรเท่เลนเนตเวอร์
I would not summon you, the greatest of the three goddesses who govern destiny, without good cause.
คิลี่
Yes, my lord.
The head of Mimir has told me that Ragnarok, the end of the world, draws near.
โอดินคือเทพสูงสุด นะใน สงครามแรกนาร็อกนะครับผม
Ragnarok?
There have been signs of unrest among the Vanir of late. It seems that we, the Aesir, will not be able to avoid war with them.
อันนี้เป็น ช่วงก่อนที่จะเริ่ม สงครามนะ ซึ่ง วาคิรีจะต้อง ไปหา ทหาร ผู้ซึ่งตายจากหน้าที่หรือตายจากอะไรหลายๆอย่างนะ
We require warriors.
ซึ่งพวกเขาก็จะมีเหตุของเขานะ
You shall journey to Midgard, the world below, and search for suitable human souls.
ขอโทษด้วยนะถ้าเสียงมันตีกันนะครับผม เพราะว่าบอกมาแล้วเมื่อกี้ว่าเล่นกับ emulator ครับเสียงแม่
It is my honor, Lord, to serve you.
งแปลกๆ
I expect great things from you. Very well then. Freya?
Yes, my lord.
เฟย่าเป็นผู้มอบพลังให้เราหรือเปล่า นี่โอ้โห มาแล้วชุดเกราะ เรียบร้อยครับใส่เกราะแล้วนี่ คือบอก
I will join you on your
อย่างเท่เลย
journey down, but I must return before long. You have but recently awakened, and it would be unkind of me to send you alone.
มานะเฟย่าพาเราไปนะ น่าจะเป็นการแนะนำเกมเบื้องต้นนั่นเอง This is the human world. นี่คือโลกของมนุษย์งั้นเหรอ ใช่แล้ว ในโลกข้างล่างนี่ ในโลกข้างล่างของมิดการ์ดใช่ไหมฮะ โอ้ยเหี้ย ยังไงก็ผมจะกดช้าๆแล้วกันนะ ให้ทุกท่านได้อ่านนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจ ผมพยายามอ่านเท่าที่อ่านได้แล้วกัน Not particularly เอาอะไรวะเนี่ย before Freya see ดูสิ Then let us go. Go where ไปที่ไหนเหรอ อ้าว อะไรวะ โอ้ map World map ครับ Do you hear something? คุณหมายถึงอะไร What do you mean? คุณมีพลัง That's it, you alone. แต่ตอนนี้คุณอยู่คนเดียว Close your eye and open your heart. จับตา ใช่ไหมฮะ เหมือน พยายามมองและเปิดใจ ใช่ไหมฮะ ฟังบทเรียน แล้วก็ทำความเข้าใจ กด start อ๋อ start เหมือนกับการจับเสียงของสัญญาณนะ จับเสียงของผู้คนนั่นนะ เราจะได้ยินอะไรบางอย่าง Help me เสียงม้า เสียงผู้ชาย เสียง
You think it's foolish, brother,
โอ้ขอความ ช่วยเหลือ
because you're content with what you have. You're wrong.
ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ฮาร์ดดิสก์เต็ม <laughs> Yes ฮะโอเค หลังจากที่เราได้ยินเสียงเมื่อกี้นะ เป็นเสียงของคนที่ขอความช่วยเหลือหรือสักอย่าง นั่นแหละคือพลังของคุณ แล้วคุณคือการได้ยินเสียงของความเศร้า ความโกรธ ความหวังของมนุษย์นะฮะ ที่กำลังใกล้จะตาย อ๋อ วิญญาณของเขาร้องไห้ อะไรฮะ เรียกง่ายว่าเอาวิญญาณเหล่านั้นมาเพื่อเป็นเหล่าฮีโร่หรือทหารรับใช้ของเรานั่นเอง เมื่อกี้เรากำลังไปที่อาโลเลียนะฮะหลังจากที่ว่า เราได้ยินเสียงนะแล้วเราก็เจอสถานที่นั่นเอง คือการแคสเกม RPG ไม่นาน เสียงกระตุกนิดหน่อยนะฮะ เอื้อโอ้ เป็นอย่างนี้บางช่วงนะฮะ ลอเฟอร์ อาคริม เอเดมเอา on you ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปแก้ไขนะฮะ ทำไมซาวมันกระตุก อ้าว เจออะไรอ่ะ ฮาปี้ครับ ไหน SB นี่ครับ โซนที่ อาคริม ออกมาจากทาง ออกมาจาก ตรงนี้นะ out of my way นะ Let me assist you ฉันจะช่วยคุณเอง ฉันจะ เอ้ยประมาณนั้น ฉันจะช่วยคุณเอง นี่ครับเกมเป็นอย่างนี้นะ เอาวะ นี่ฮะ ยังไงว่าถ้าเกิดใครได้เคยเล่นเกมมือถืออย่าง Brave Frontier นะฮะ ก็จะ รู้จักระบบการจิ้มนี้นะฮะ จิ้มให้ได้จังหวะนะครับ แล้วจะได้การโจมตีแบบ การโจมตีที่รุนแรงขึ้นนะ ยังไงว่าถ้าทำ overkill ได้อีกนะ ก็จะได้คะแนนเพิ่มอีก เท่ไหมฮะ เกมนี้เป็นระบบนี้นี่เองนะครับ เอาลื่นแล้ว หานี้ Welcome home brother ยินดีต้อนรับกลับบ้านพี่ชาย ใช่ไหมน้องชายหรือเปล่าหน้าแก่ใช่ไหมเลย โอ้ are you okay คุณสบายดีไหม Yes ดูเหมือนเขากำลังวาดรูปอยู่นะฮะ ฉันไม่ได้ทำมันเพื่อเงิน ไอ้นี่ก็วาดรูปแบบฉันไม่ได้ทำมันเพื่อเงิน พี่ อะไรวะเนี่ย มันยาก สงคราม ที่อะไรที่คุณแต่คุณฆ่าประชาชน ฆ่าคน What อะไร I don't fight for money ฉันไม่ได้ต่อสู้เพื่อเงิน ฉันเป็นทหารรับจ้าง เพราะฉันชอบมัน อ๋อแค่เหมือนคุณนั่นแหละ เข้าใจไหม อ๋อ เหมือนน้องชายจะไม่เข้าใจนะว่า พี่ชายเป็นทหารรับจ้างฆ่าคนเนี่ยมันดียังไงนะ อ๋อ น้องชายคงไม่อยากให้ อากริมไป ฆ่าใครนะฮะ อะไรทำให้คุณสนุกเหรอในการสร้างงานศิลปะ พวกนี้ ใช่ไหมฮะ You think it foolish brother อะไรสักอย่างว่าคุณคิดว่ามัน ดูโง่เหรอพี่ชาย แต่ อะไรสักอย่าง content with what you have อะไรที่คุณมีอ่ะ ฉันขอโทษพี่ชาย ฉันรู้อะไร Fight it to support me อ๋อ คุณต่อสู้เพื่อช่วยฉัน I leave the money here อ๋อ ฉันวางเงินไว้ตรงนี้นะ อากริมเป็นทหารรับจ้างนะครับผม ซึ่งน่าจะเป็นทหารคนแรกที่เรา พามาอยู่กับ เรานะฮะ คิดว่างั้นนะ ลอมเบิร์ต Princess เจ้าหญิง ไม่รู้จริงๆครับยาวมาก อ่านไม่ออก เจเลนด้า เงียบปากไปเลยลอมเบิร์ต ดูเหมือนจะเป็นเจ้าหญิงเอาแต่ใจนะ นิ่งไปแล้ว พูดอะไรไปวะน่ะ ดูเป็นผู้หญิงเจ้าอารมณ์เลย นี่คือราชานะราชาดูแก่ยังไงดูเหมือนคนจีนเลย อ๋อทหารที่ สุดยอดที่สุดของทั้งหมด เซอร์อากริม หืม กูเหรอ อ๋อฉันจะให้รางวัลแก่คุณ อ๋ออากริมเป็นทหารที่ ชั้นหนึ่งนะฮะเรียกง่ายว่ายอดเยี่ยมนั่นเอง ก็ได้รับรางวัลนะครับ หัวเราะ ทุกคนเงียบ <laughs> ท่านราชาตัวน้อยอะไรวะเนี่ย What อะไร What are you คุณกำลัง ทำอะไร ฉันไม่มีเวลา อ้าว เฮ้ย พ่อ เรียบร้อยฮะ พี่แกเอาดาบกระแทกรางวัลโชว์เลยฮะ มันจะด่าว่าเราโรคจิตนะฮะ โอ้ยโมโหใหญ่โกรธเกรี้ยว กาเทคฮิม กาจับเขา คุณทำอะไรอ่ะ โอ้โห เหมือนจะประทับใจขึ้นมานะ <laughs> ใช่ป่าวะ เหมือนเจ๊แกจะประทับใจคุณอากริมขึ้นมานะ อ้าว เราได้เล่นเป็นอากริมแล้ว แต่อยากรู้ว่าเซฟได้ไหม ถ้าเซฟไม่ได้เราจะก็เล่นต่อไปนะ It's been long time. นั่งลงและอะไรทำตัวตามสบาย อ้าว ใครมา คุณต้องการอะไร เด็กผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆนะ เนื่องจากเราเป็นนักรับจ้างนะ มีคนว่าจ้างเราก็ต้องทำงานนะ เหมือนว่าคนนี้จะมาจ้างเราใช่ไหม My name is ชื่ออะไรเหรอ เจลา เจลา ชื่อประหลาด Yeah I'm Mino Jela โอ้ อ๋อ แองเจล่า My name is Angela นะครับผม อากริมแองเจล่า แล้วคุณต้องการอะไรจากผมเหรอ ทำไมวะ What do you want from me Lady Angela คุณต้องการอะไรจากผมเหรอ ผู้หญิง คุณแองเจล่า ฉันมีงานให้คุณ เอาจริงปะเนี่ย เครียดเลยครับปวดสมอง อากิมถึงกับเครียดเลยนะปวดสมอง Where are you going? เราจะไปที่ไหน Let's go to one of good restaurant. เรากำลังไปร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะ นี่ฮะเราไปอาโทเลีย นาโลการ์เด้น The only gourmet Yamato style restaurant in Artoria ทำอาหารแนวของอะไรนะยามาโตะสไตล์ ที่อาโทเลียนะฮะ I take your order. อ๋อ ฉันมารับออเดอร์ค่ะ ฉันไม่มีไอเดีย คิดอะไรไม่ออก Let's see. I take this and this and this. ฉันเอานี่ เอานี่ฉันเอานี่และนี่และนี่ เอาเครื่องดื่มไหมคะ This and this and one of this. อ้าว Hey, are you really gonna eat all that? มึงจะแดกทั้งหมดเลยเหรอ Why would I? โอ้อากินปวดเทศนะฮะ ต้องมาดูแลเด็ก นั่งเถอะอากิมเอ้ย ไว้ถ้าเกิดยังไงผมสามารถทำเป็นซับให้ท่านผู้ชมอ่านได้ก็ จะพยายามทำให้นะ พอเกมนี้ผมก็ชอบไม่ใช่เล่นแต่ว่าไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ถ้าทำได้จะทำนะ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะไม่มีให้ดูนะ เรียกผู้จัดการมาดิ หืม อะไรวะ ไอเซนฉันบอกว่า ให้คุณเรียกผู้จัดการมาที่นี่ อ้าวอากิมปวดสมองแล้วฮะ มีอะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจงั้นเหรอ อ๋ สงสัยผู้หญิงเจ้าหญิงนะ เขาไม่รู้สิว่าเขาเป็นใคร แองเจล่านะคุณแองเจล่าจะไม่ชอบ เนื้อดิบ แต่อีแกได้บอกว่าแต่คุณหญิงครับนั่นเขาเรียกว่าซาชิมิ มันเป็นอาหาร ยามาโตะแบบ เป็นต้นตำรับแบบยามาโตะ cuisine นะหรือว่า แบบญี่ปุ่นนั่นเองง่ายๆ ซุปนี่ มัน กลิ่นเหม็นมาก คุณหญิง อ๋อเหมือนเจ๊แกจะไม่เคยแดกมิโซะซุปนะฮะ แล้วนี่มันอะไรเป็นสัตว์ประหลาด คุณให้ฉันกิน ปลาหมึกตัวเล็กอะ คาเคน นั่นเรียกว่าออกโทพุส เป็นหมึกยักษ์นั่นเอง คุณเสิร์ฟสัตว์ประหลาดที่นี่เหรอ ดูเหมือนว่าชีวิตประจำวันของเจ้าหญิงจะไม่เคยเจอของพวกนี้เลยเนี่ย พอเธอแอบมาปลอมตัวอย่างนี้ก็ เอา กินอะไรเข้าไปอ่ะ คุณวางยาฉันเหรอ เอา หลับไปแล้ว เก็บตังค่ะ โอ้อากิมเครียด เย็ดโดมาถึงจุด save เกมแล้วฮะโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เล่นต่อกันคราวหน้านะครับกับ Valkyrie Profile นะครับวันนี้อาจจะได้โชว์อะไรไม่มาก แต่คิดว่าเกมเนี้ยจะเป็นเกมที่สนุกสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับผมวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ